สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องการวัดความเป็นกรดเป็นด่างของดิน หรือที่เราเรียกว่า pH ของดินนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถวัด pH แบบ ทันด่วนทันใจได้โดยการเอาอุปกรณ์นะครับไปปักลงในดิน แล้วก็วัด ตีค่าออกมาเป็น pH ได้เลย แต่ข้อควรระวังนะครับ อุปกรณ์ที่เอาไปปักลงในดิน ถ้าเกิดเป็นตัวอุปกรณ์ที่วัด pH โดยตรง ก็สามารถวัดได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ที่มีการ พ่วงวัดความชื้นด้วย ค่าที่ได้จะแปรผันตามความชื้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะวัดค่า pH ดินที่แม่นยำถูกต้องและรวดเร็วที่สุดแบบง่ายๆนะครับ ก็คือการเก็บตัวอย่างดินมาแล้วก็ตรวจวัดด้วยกระดาษลิตมัสหรือด้วยชุดน้ำยานะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นน้ำยาวัด pH นะครับ แล้วก็มาวัดกับแผ่นเทียบสีก็จะได้ pH ดินนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเกษตรลุยสวนครับ วัด pH ให้ถูกต้องสามารถวัดด้วยชุดน้ำยากระดาษลิตมัสหรือส่งห้องปฏิบัติการ เพื่อจะได้ทราบค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินที่ชัดเจนนะครับสำหรับอุปกรณ์แบบ ปากกา แบบหมุดแบบจิ้มต่างๆ ถ้าเกิดเป็นตัววัด pH โดยเฉพาะอันนี้เชื่อถือได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ วัดความชื้นด้วย ค่า pH อาจจะแปรผัน ตามความชื้นของดิน เพราะฉะนั้นค่าจะไม่นิ่งนะครับ